สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอันนี้นะคะถ้าท่านผู้ชม จำได้และเคยดูคลิปของพี่เดือนก่อนๆนะพี่เดือนจะจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่พี่เดือนเปลี่ยนดินบอนสีที่มันแน่นๆแล้วดินแน่นแล้วอันนี้นะคะพี่เดือนเปลี่ยนดินนะคะแล้วก็ คือบอนต้นนี้มันไม่ยอมแตกหน่อไม่ยอมนั่นเลยนะแตกหน่อแตกกอเลยนะ พี่เดือนเลี้ยงมันตั้งแต่ต้นเล็กๆมันอยู่ต้นเดียวยังไงมันก็อยู่ต้นเดียวอย่างนั้นมันไม่ยอมแตกมาเลยนะ ทีนี้วันนั้นพี่เดือนเปลี่ยนดินแล้วเห็นหน่อมันหัวมันขึ้นมานิดเดียวมันขึ้นมานิดเดียวเองนะเนี่ยพี่เดือนก็เลยตัดมันมาเนี่ยนะคะตัดมัน เนี่ย ตัดมันแบบนี้นะ แล้วส่วนเนี้ย ก็มันเป็นส่วนที่พี่เดือนจำได้ว่าครั้งก่อนนู้นพี่เดือนตัดให้น้องสาวไปหน่อยหนึ่ง นะ ทีนี้มันก็จะเป็นรอยตัดแบบนี้เห็นไหมคะอันนี้รอยตัดเก่า อันนี้รอยตัดใหม่ที่พี่เดือนเพิ่งตัดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เดือนจะจะแบ่งเป็นสองชิ้นนะ พี่เดือนก็จะใช้มีด ผ่าตรงนี้เลยนะคะผ่ากลางเลยถ้าลองว่าอ่าไงอ่ะถ้าลองว่า เป็นหัวใหญ่นะใครจะผ่าเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะแต่ว่าวิธีการผ่านะคะ ต้องให้เปลือกตรงนี้อยู่ด้วยนะคะ คือผ่าเป็นกี่ชิ้นก็ได้แต่ว่าตรงเนี้ยเปลือกตรงเนี้ยต้องอยู่ด้วยนะคะ แต่นี้พี่วันนี้พี่เดือนจะผ่าเป็นสองชิ้นแบบนี้นะคะพี่เดือนผ่าเป็นสองชิ้นแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะพี่เดือนก็จะมาล้างน้ำ พี่เดือนก็จะแช่ไปในน้ำเลยค่ะ ล้างเพื่อให้ยางเขาออกให้หมดนะคะ ให้ยางเขาออกนี้เลยนะ พอ พอล้างน้ำเสร็จนะคะล้างน้ำตรงนี้เสร็จ เอาน้ำไปทิ้งนะ เสร็จปุ๊บพี่เดือนจะใช้เจ้าตัวนี้เลยค่ะอ่าปูนแดงหรือว่าปูนกินหมากนี่ละนะคะ โอ้ยรู้สึกว่ามันจะแห้งๆหน่อยแล้ว พี่เดือนก็จะใช้ปูนแดงแบบนี้นะคะมาละลายน้ำ ไม่ต้องเยอะเนาะเพราะว่า อะไรอะ บอนสีของเรานิดเดียวเองนะคะโหนิดเดียวเอง นี่พี่เดือนก็ละลายให้ มันเป็นแบบนี้เลยนะ มีละลายเป็นแบบนี้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำหัวบอนสีที่ผ่าไว้นะคะแช่ลงไป ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมพอได้ครบประมาณอันนี้ประมาณสิบห้านาทีได้นะพี่เดือนแช่ทิ้งไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่น แล้วก็กลับมาทำต่อ พอพี่เดือนได้แบบนี้มานะคะพี่เดือนก็ใช้อ่าพี่เดือนใช้กล่องขนมเนาะเพราะว่ามันแค่สองชิ้นเล็กๆเอง เพราะฉะนั้นพี่เดือนก็จะใช้อ่าเจ้าตัวนี้นะใส่ขุยมะพร้าวมันเป็นขุยเลยนะขุยมะพร้าว อ่า ที่แช่น้ำนะคะ นี่พี่เดือนก็กดลงไปนะคะ พอพี่เดือนหยิบขึ้นมานะคะพี่เดือนก็จัดการกดลงไป ไม่ต้องให้มิดมากให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วพี่เดือนก็จะปิดเลย แล้วก็พี่เดือนใช้กระดาษนะคะพรางแสงหน่อยนึง พี่เดือนจะไม่ให้แบบมีแสงเต็มเต็มที่นะพี่เดือนใช้กระดาษพรางแสงหน่อยนึงแสงก็จะเข้าได้ข้างๆนิดเดียวนี้เท่านั้น นะคะแล้วก็ปิดล็อกเลยนะคะ ปิดล็อกเลย เสร็จแล้วพี่เดือนก็จะนำไปเก็บไว้บนชั้นที่พี่เดือนอนุบาลต้นไม้ไว้นะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูผลงานกันเนาะ ว่าเราจะได้บอนสีเหมือนเจ้าต้นนี้ไหม สวัสดีค่ะ